ก็ทางมันเหยียบโดนหัว ก็ว่ามันเหยียบโดนไม่โดน
ตัวไหน
ตัวที่ออกเจ็บวันตายนั่นเนี่ยเหยียบหัว
ถ้าเมื่อนั้นเจ้าเขาไปนั่ง
อันนี้ถ่ายไม่มีเสียงหรอ
นี่ นี่เสียงเข้าอยู่
แล้วพูดไปไม่ได้ยินหมดหรอ
ได้ยิน
อะปูเท่ๆว่ะ
หนูหัวมันอยู่ตรงหูขี่
ปูเท่ๆว่ะผู้เจ้าเสียเท่ๆเจ้าว่ะ
นี่ช่วงตูดมันนี่ คิดว่ามันเป็นขาหลังนี่แหละ
เนาะถ้าว่าขาหนามันต้อง รีบออกทางนี้นะ
ขาหนาตูดมันสวดแล้ววันนี้
มาแล้วมาแล้วเอาตัวแล้ว เออแม่นี่ลี
ขาหลังก็แค่
ขาหลังนี่ลีว่ะ นั่น ไม่เห็นหางมันตะไคร้ เป็นหาง กูออกหางอีลีว่ะออกขาหลังอีลี เอ้า
ไอ้ แย่ดูเวลาเปล่า ใครดูเวลาไว้อยู่ดูนาฬิกาก่อน
ไอ้5 ทุ่ม 12
เอามาสว่างสว่างมาสว่างสว่าง
โอ้มันหนา
ใช่วันไหน
มาแล้วตัวเมีย
ลูกบอกไงเนาะ
เราขาหลังออก เพราะงั้น
กูดึงขา
ไงเลย เดี๋ยวผามาเนี่ย
ขา
ไหมทอดเชียเจ้าน่ะ
เนื้อเมียรานตัวโน่บ้าน
เฮ้ยอย่าไปทุ่มเทข้างไหล
มันไม่มีผ่า
พูดไปเอาของบ้านจันป้อมนี่ไหลอยู่ เอาบ้านจันป้อมไหม
เอาอีก
เฮ้ยอะไรเสีย
สร้างแมงสื่อไหมเหรอ
ฮัลโหล สอดส่งนะมีสอดส่งส่งส่ง สวัสดีดอกเน่ง
นี่ได้เมือกนี่เบาอ่ะเงาดีนั่นนะ
โอ้ใหญ่ว่ะปล่อยมันรู้เอง
ฟังระวังระวังระวังยังดอก แมวนี่เลย สูด้วยลูก ยันได้สู
เรื่องของดีอ่ะ
อีกก้อนแรกมาแล้ว
บุกเลย
เออ ไอ้ผู้ขอถ่ายรูปมันก่อน
ไปลงมา
ให้การให้กงกันนะ เดี๋ยวไปขึ้นศาลแล้ว พูดผิดก็จับติดคุกวันเดียว
ธรรมชาติ
นี่ของเท่ ไม่ต้องไปโอ้มาก ต้องไปวิ่งหาเข็มหาได้ เข็มขายาวนะ
2 23 นาฬิกา
วันเจาะหาทุ่ม 12 นาฬิกาบอก
23 นาฬิกา
ก็ตั้งแล้ว
เอาตากแดดอย่าให้ตะมันโดนฝน
อันแน่ เป็นยาจ้ะ เอาดิว่ะ อารมณ์เยี่ยงเกินนี่เลย นี่ไฟฟ้านี่
ไอ้ทีมัน
นาฬิกานี่
ของพี่นะ
มาเลย
ไม่เอาขาหลังออกหรือว่ามันออกได้ เบ่งมาไม่เห็นขาหลัง
ไอ้กลัวมัน
ไม่ใช่ว่าตายครับ